สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวราศีสิงห์หรือคนที่มีลัคนาสิงห์ทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งกับผมนายจันเจ้า แห่งพยากรณ์แห่งแสงดาวครับ เดือนพฤศจิกายนนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเดือนที่ท้าทายแต่สวยงาม เป็นเดือนที่หลายอย่างจะเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน บางอย่างพัง แต่เพื่อเปิดทางให้สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเข้ามา ไพ่ใบแรก อัศวินเหรียญ นี่คือตัวตนของคุณในเดือนนี้ครับ คนที่กำลังเดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นคง แม้ช้าแต่มั่นใจ เดือนนี้คุณอาจรู้สึกว่าอะไรๆยังไม่เร็วพอ แต่ทุกก้าวของคุณมีคุณค่า และจะพาไปถึงเป้าหมายแน่นอน อัศวินเหรียญไม่ใช่คนที่วิ่ง เขาเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ ไพ่ราชินีดาบในตำแหน่งสภาพแวดล้อม บ่งบอกว่าคุณอาจต้องตัดสินใจบางอย่างอย่างเด็ดขาด หรือมีคนรอบตัวที่พูดตรงเข้มงวดกับคุณ ราชินีดาบคือพลังของเหตุผลและสติ เดือนนี้คุณต้องใช้ความจริงมากกว่าอารมณ์ บางครั้งการพูดตรงอาจเจ็บ แต่จะพาคุณหลุดจากสิ่งที่ไม่ชัดเจน เหนือคุณคือไพ่10เหรียญ ไพ่ดีสุดๆ ของเรื่องการเงินและความมั่นคง จักรวาลบอกเลยว่า สิ่งที่คุณทำกำลังไปในทิศทางมั่งคั่ง มีโอกาสได้รับผลตอบแทนจากสิ่งที่ลงทุนไว้ หรือบางคนอาจมีโชคเรื่องบ้าน ที่ดิน มรดก หรือธุรกิจ แม้ตอนนี้ยังไม่เห็นผลเต็มที่ แต่ไพ่ใบนี้คือคำสัญญาว่าจะได้แน่นอน ไพ่ Wheel of Fortune ในตำแหน่งอดีตอันใกล้ หมายถึงช่วงที่ผ่านมา ชีวิตคุณหมุนเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว บางคนเจอจังหวะเปลี่ยนงาน ความสัมพันธ์เปลี่ยน หรือความคิดเปลี่ยนไปเองโดยไม่ได้วางแผน แต่มันคือวงล้อแห่งโชคชะตาที่กำลังพาคุณไปในทางที่ถูกต้อง รากฐานของดวงคือไพ่เก้าถ้วย พลังของความพอใจและความสุขจากสิ่งที่มี เดือนนี้คุณจะได้รู้ว่าสิ่งที่เติมเต็มใจจริง ๆ มันไม่ต้องใหญ่โต บางครั้งแค่ได้อยู่กับคนที่เข้าใจ หรือได้ทำสิ่งที่รักก็พอแล้ว แต่ในอนาคตอันใกล้ไพ่สี่ดาบปรากฏขึ้น นี่คือช่วงเวลาที่จักรวาลอยากให้คุณพัก ไม่ใช่เพราะแพ้ แต่เพราะคุณเหนื่อยมานาน พักเพื่อชาร์จพลัง พักเพื่อเตรียมกลับมาอย่างแข็งแรงกว่าเดิม ไพ่เด็กดาบในตำแหน่งอุปสรรค เตือนว่าช่วงนี้อาจมีเรื่องให้ต้องระวังคำพูด หรือมีคนช่างสังเกตคุณอยู่เงียบๆ บางครั้งคนที่ดูไม่สำคัญ อาจกลายเป็นคนที่ส่งผลต่อคุณได้ อย่าใจร้อน อย่าพูดด้วยอารมณ์ เพราะไพ่ใบนี้เตือนว่าคำพูดคือดาบ ในตำแหน่งตัวช่วยมีไพ่หกถ้วย แสดงถึงความทรงจำดีๆ หรือคนจากอดีตที่กลับมา อาจมีเพื่อนเก่า หรือคนรักเก่าที่ติดต่อมาอีกครั้ง หรือแม้แต่ความทรงจำบางอย่างที่เตือนให้คุณกลับมาเป็นตัวเองคนเดิมที่มีรอยยิ้ม เดือนนี้พลังของความอบอุ่นจะช่วยให้คุณผ่านทุกอย่างได้ แต่ในจิตสำนึกไพ่ The Tower คือพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน สิ่งที่คิดว่าแน่นอนอาจพังลง แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะทุกการพังของ The Tower คือการเคลียร์พื้นที่ให้สิ่งใหม่ที่มั่นคงและเหมาะสมกว่าเข้ามา อย่าเก็บของเก่าที่หมดพลังไว้ เพราะคุณจะได้สิ่งใหม่ที่ดีกว่าแน่นอน และสุดท้ายไพ่ห้าดาบ เป็นภาพรวมของเดือนนี้ นั่นคือการยอมแพ้ในสิ่งที่ไม่จำเป็น เพื่อชนะในสิ่งที่สำคัญกว่า เดือนนี้อาจมีบางเรื่องที่คุณต้องปล่อย เพื่อไม่ให้สูญเสียตัวเอง แต่เมื่อคุณยอมรับความจริงและเดินต่อ คุณจะพบว่าตัวเองแข็งแกร่งขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ เดือนพฤศจิกายนนี้สำหรับชาวราศีสิงห์เป็นเดือนที่ต้องตัด ต่อ เติม และพัก บางอย่างจะจบลงเพื่อเปิดประตูใหม่ บางคนจะรู้ว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่การคว้า แต่อยู่ที่การปล่อย และอย่าลืมนะครับ สิ่งที่หายไปมักพาให้เราได้เจอสิ่งที่ดีขึ้นเสมอ อย่าลืมพักใจและให้เวลากับตัวเองบ้างนะครับ เพราะเมื่อถึงจังหวะของคุณ สิงห์จะกลับมาส่องแสงอีกครั้ง และอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่องพยากรณ์แห่งแสงดาว เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม นายจันเจ้า จะได้ส่งพลังแสงดีๆ ให้คุณอีกในเดือนต่อไปครับ ขอให้เดือนพฤศจิกายนนี้ของราศีสิงห์เต็มไปด้วยพลังแห่งการเริ่มต้นใหม่ และแสงแห่งความสุขครับ